สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูแปลงนะครับ ผมผักสลัดนะครับอืมผักที่ปลูกไว้นะครับที่สวนหลังบ้านนะครับ ผมพอเลาะต้นมะม่อ งามๆนะครับ ต้นใหญ่ๆอวบๆเน้อ โอ้เวลาฮักนี่ดังขวบขวบเลยครับผม มันมีการใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับหมูขี้งัวอย่างเดียวเน้อกับขี้ไก่เนาะ อ่ะเอามาเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำมาล้างให้สะอาดนะครับ ผมวันนี้เนี่ย เมนูอีกเช่นเคยครับผมอ่าผักสลัดงามๆจะนี่นะครับลองขึ้นพอล่อเราจะเอามาเนี่ยเมนูอะไรอย่างล้ำๆให้กินกันนะครับ ผักอวบๆเหมาะๆนะครับ มาเริ่มต้นล้างผัก กันเลยนะครับ อ่า เทน้ำใส่เลยนะครับผม น้ำนี่สีมันขุ่นๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำประปาหลอบเนอไม่ต้องห่วงนะครับผมล้างขี้เปอะขี้โคลนมันออกไปได้ครับ อ่าพอละโทษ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 มีถึงสลัดเขียวสลัดสีม่วงนะครับ สลัดเขียวที่มันห่ออย่างโหกินอย่าง อืมอย่างกินโอกินอย่างโหนะครับเนาะ โอ้แต่ว่าโอ้เหมาะขนาดครับผมวันนี้เราจะมาเนี่ยเมนูอย่างเนาะท่านผู้ชมลองเดาวันเดอร์ อ่าเมื่อล้างผักเสร็จแล้วครับผม ของกินชิ้นต่อไปนะครับรับรองท่านผู้ชมทายถูกแน่นอนครับผมว่าเราจะย่างกินอ่านั่นก็คือ ปลาทูทอดกรอบๆนะครับผมปลาทูเค็งนะครับมีตึงใหญ่ตึงน้อยนะครับปลาเลาะมาจัดใส่จานได้เลย นะตัวน้อยตัวใหญ่นะครับผม มันมันเหมาะๆนะครับกรอบๆล้ำๆนะครับผมอืมสุดยอดแต่นะครับพอดอ อืมพอจีนนะครับผม อ่าเดี๋ยวฮักพอจีนเนอร์ดอกปอดอ หัวกรอบๆนะครับตัวน้อยๆนี่จะเหนียวนึบนับเนี่ย เหมาะขนาดครับผมกรอบๆกำลังดีครับ มาวันนี้เราจะมาเสนอเมนูนะครับผมนั่นก็คือเมี่ยงปลาทูครับ อ่าเฉลยไปแล้วเนอมาฟอขนมเส้นเขาสีขาวๆเหมาะๆนะครับผมต่อไปก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับอันนี้เขาอยากเองเนอะต่อเหมาะขนาดโอ้ใส่ถั่วตัดเนี่ยสุดยอดมาหิวกันแล้วเนอะก็มาเริ่ม ใส่ผักลงไปครับผมขั้นตอนต่อไปครับขนมเส้นครับผมอ่าแล้วก็ตัวด้วยปลาทูครับ ต่อเหมาะเหมาะมาอันสุดท้ายครับมาใส่นี่ตึงบะลำครับ น้ำจิ้มรสเด็ดของเขาครับผมจัดเลย มาคำแรกปอปอมาคำสองครับอ่าคำนี้นะครับผม อ่าเป็นหลานตัวน้อยครับหลานบ่าวเนอร์ดอกปอมุมเข้าปากกำใหญ่เกี่ยวป้อมเสียงเนอร์ มามาต่อกันดีกว่าครับผม น้ำจิ้มลำๆตะเปิดล็อก มาใส่ขนมเส้นต่อเลยครับผม มา หลานบ่าวบอกกำเดียวมันแบบพอมันมาอิ่มครับขอเห็นสักกำล่อ เหมาะขนาดครับผม มา ดอดอดอสุดยอดเลยครับผม ใส่เข้าไปครับ อืม อืม ใส่นักๆ ต่อไปน้ำจิ้มสามรสเมาะๆเลยครับผม ห่อครับ อ่า จัดเลย มา หลานบอกขอกำที่สามใหญ่ๆครับผม สุดยอด เยี่ยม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  มา อ่า เรามาลองสลัดสีม่วงแหมคำเนอตะกี้สีเขียวเนาะ หลายใบละ รับรองหวานกรอบ อร่อยแน่นอนครับผม ใส่ปลาทูลงไป อ่า โอเค สุดยอดเลยครับ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดลำๆ สุดยอด ปะกล้วยเตดเนอ ดอกมาแล้วครับผม หัวเลดิสครับ อืม กินหัวนี่กับน้อยเนอะ รสชาติมันคล้ายๆ กินเหมือนผักขี้หูดบ้านเราเลยเนอะ เอาล่ะทางในสีขาว ออดลอดนะกรอบขนาดเนอะ เอามากินกับเนอะ มา อ่า ขอมสักกำนอดู ราดน้ำจิ้มลงไป ห่อเลยครับผม จัดเลย ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านที่มาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็จะได้มีกำลังใจมาเนี่ยช่องต่อไปครับผม